เพิ่นกำลังจัดอยู่ครับอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม เปิ้ล Chanall ครับ อ่ะมื่อนี้มาพ้อผู้จัดการครับ
โอ้เดี๋ยวอยู่เพิ่งเอาตรงนี้ก่อน
ผู้จัดการเดี่ยว
อย่าให้หนูเคลียร์ทีละจุดก่อนใจ เดี๋ยวเอาที่ให้ลงใจเย็นๆ
ตอนนี้มาถึงแล้วครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง กำลังตั้งเวทีครับ นี่ครับ งานใหญ่ครับ กี้ได้คุยกับผู้จัดการเดี่ยว ไอ้หลง น้องหลงก็มา นู่นครับ
มาลงหนีไปเลยดิ
จังว่าถ่าหลงเพิ่นเพิ่นที่อ้อมสังกะสีอยู่ เพิ่นถ่าอ้อมสังกะสีถ่านี่
ไม่ขายจริงย้ำบ่ได้กิน
ฮะ
ขายขายย้ำบ่ได้กิน
ไหนอะ ทางคุณอะ
ว่าที่เขานี่นะว่าเจ้าบ่
บ่แล้วเพิ่นก็สิเข้านี่นี่เด้เดี๋ยวถ่าถามเพิ่นเบิ่ง พี่หัวรั่วไอ้กะกะทิยุยุยุ่มพุ่นแม่นบ่ครับ ของผมผลไม้สดนี่มองนี่ได้บ่
เขาปิดตายจ้ะ
เหรอ ไม่
มันมันไม่ทำประตูออกอยู่นู่นจ้ะ
ไม่ไอ้ตั้งร้านไหม
ไม่เขาจะเอาวัวมาไว้พี่
เหรอ
วัวห้าห้าตัวน่ะ
ไว้ตรงนี้เหรอ
เออ
แล้วมุมมุมข้างนี้อ่ะ มันไม่ได้เนาะคนก็เดินทางนี้เนาะ
พี่จะมาอยู่กับวัว
นี่ไม่ต้องงัว
<laughs> เออ ผู้จัดการเดียวครับ
ว่าเจ้ารถวัวจอด อะไร
อ้าวนี่เด็กพ่อใหญ่ นั่นเด็ก
ลงไปเลยไม่ต้องไร
เอาไม่จอดละ
จอดขึ้นไงหรอกแม่ทาลงกันนั่น
นั่นอุ้ย
อืม ทางสั่นลงมา ไปถอยรถนะ
เขาหลับต่อเลย
เดี๋ยวไปสมุดก่อน
ตอนนี้กำลังจัดสถานที่อยู่ครับ ขายของ ผู้จัดการก็มาดูครับ
เดี๋ยวให้ของจ้านายมาหอดกันจังไปต่อเอาต่อทั้งคุณ อะไร
ผู้จัดการบอสโจ เจ้าไปถอยมานี่ไปเบิ่งเหี่ยวหัวรถไว้นี่เขาบ่มีแล้วไป มันสิบ่ทันเพิ่นเด้ ก่อน เออกำลังวุ่นวีวุ่นวายครับ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวได้ทุกคน เวทีกว้างครับสนามกว้าง สนามกว้างครับสนามกว้าง รถเวทีครับ เดี๋ยว รถ
อันนี้มันไม่ออกนอกหน้าเขาเกินเหรอ เออเออโอเคโอเคตามนี้ โอเค
ผมต่อนี่ได้ไหม
เดี๋ยวนะพี่ต้องเอา คนที่จ่ายเงินไว้ก่อน
อ๋อ ไปมาเลย ถอยไปอีก ถอยไปอีก มันขวางทางเพิ่นจะออกจังไดถอยมา พอ พอพอพอ จะลงไปจ่ายเงินมัน ไม่รู้
เจ๊ลงมองกัน
ก็บ่รู้เดี๋ยวให้เพิ่นอันนี้ให้กำลังเคลียร์กันอยู่ คุณน่ะเพิ่นถือสมุดอยู่น่ะย่างว่าบ่เงินไปจ่ายเพิ่นก็ได้ คันวันนั้นสิได้ออกคันมันบ่มีข้อยสิได้ไปข้างนอก เข้าไปหาเพิ่นโลด
เราเรียกเรียบร้อยแล้ว
เอาเคียงใดเพิ่นกำลังอันนี้อยู่ จัดสถานที่กำลัง วุ่นวีวุ่นวายครับ ครับเวทีใหญ่ เวทีใหญ่กำลังตั้งครับ มีเวทีใหญ่ของสาวน้อยเสดิร์ดแบนอยู่ทางนู้นครับผมอยู่ทางนู้นอยู่ด้านนู้น รถแห่ก็อยู่ด้านนู้นครับ เดี๋ยวเวลาทำการก็เดี๋ยวผมเริ่มงานก็จะถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชม กันเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเปิ้ล Chanall นะครับ
บ่ว่าง บ่เข้าใจเงิน เป็นทางข้างนอก
ทางเขาเพิ่นทางเดียวเด้ เขาทั้งคุณกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับเปิ้ล Chanall ครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ